ในการนี้นะครับยินดีต้อนรับทางคณะเจ้าภาพผู้ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพก่อสร้างอย่างพระพุทธนิมิตบารมีศรีมงคล ซึ่งนำโดยคุณแม่รัชนีและคุณแม่มารีนะครับในการนี้ คุณแม่ทั้งสองท่านได้พร้อมทั้งคณะได้เดินทางมาถึงได้ เราได้อิ่มเอิบบุญนะครับร่วมกับคณะสาธุชน วันนี้พระพุทธเจ้าเป็นตนเป็นองค์พระพุทธเจ้าครบถ้วนด้วยความสิริงดงาม ฉะนั้นก็ยินดีต้อนรับนะครับทาง คณะเจ้าภาพอันประกอบไปด้วย คุณแม่วรัชนีคุณแม่มาลีและคุณแม่จิตตานะครับซึ่ง คณะผู้ได้รับเป็นคณะเทวสิกอุปถัมภ์ศาสนาได้รับเป็นเจ้าภาพในการสร้างพระพุทธ นิมิตบารมีได้ก่อสร้างจนสำเร็จเสร็จสิ้นในการครั้งนี้จากนั้นคณะสาธุชนที่เดินทางมาถึงแล้วในเวลานี้ก็เรียนเชิญนะครับได้นั่งยามที่นั่งประรำพังเต็นท์ ได้รับชมนะครับชุดการแสดงฟ้อน สร้อยแสงแดง ซึ่งการฟ้อนสร้อยแสงแดงนี้หายไปจากเมืองล้านนาเฮาหายไปจากปอยหลวงปอยลามได้สาวกว่าปีตอนนี้กลับคืนมาแถมครั้งหนึ่งฟ้อยฟ้อนสร้อยแสงแดง งานแรกที่ไปหันคือวัดลำเปิง งานต่อมาก็หันการฟ้อนกันตลอดมา ฉะนั้นการฟ้อนสร้อยแสงแดง มีทำนองท่วงท่าและมีดุริยะนนถีดนตรีโดยคณะสายทิพย์เมืองเชียงราย ได้ประโคมแห่ให้กับจ้างฟ้อนนางรำได้ทำการแสดง